ตอนนี้พี่ป๊อปมีเมียกี่คนคะ
ถ้าพี่เกิดมาแล้วเจอรัฐบาลชุดเดิม อันนี้เขา
มึงยังอยู่อีกเหรอคำถามก็อ้อมแอมไปอ้อมแอมมาอภจบะผู้หญิงครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่นั่นคือสิ่งที่มันจะถามนะจะพ่อมึงสี
วอกแวก
เช็คเช็ค one two three คือเซ็ตกว่าจะเสร็จหิวแล้ว แล้วตอนนี้คุณกำลังอยู่กับ Q&A ป๊อบปองกูลวอกแวก
วอกแวก
นี่คือ Q&A ครั้งแรกของผมนะป๊อบปองกูลแล้วก็เราอาจจะคุยกันมากขึ้นนะในช่องของผม POPPongkool24 เนี่ยทุกคำถามที่ถูกถามในนี้นะครับคุณจะได้เสื้อนะครับ Limited Edition เลย not for sale นะครับเดี๋ยวขึ้นให้ดูกันใครได้เสื้อตัวนี้เดี๋ยวฝาก Inbox เข้ามานะครับเดี๋ยวส่งรายละเอียดให้นะจ๊ะ
คำถามที่หนึ่งถามว่าที่สนามบินพิษณุโลกผู้ชายที่เดินมาทีหลังทีมแบบเพิ่งตื่นใส่ขาสั้นเสื้อกล้ามใช่คุณป๊อปไหมคะ
ผมเป็นศิลปินนะครับคุณกำลังพูดกับคนที่เป็นศิลปินมา 15-16 ปีนั่นแหละผมแหละ ถ้าเป็นสภาพขากลับเนี่ยเป็นสภาพที่ผมลุกเมื่อไหร่ผมก็ไปท่านั้นคือถ้าสมมติเมื่อคืนผมนอนแบบถอดเสื้อนอนผมก็จะไปถอดเสื้อขึ้นเครื่องบินเหมือนกันนะฮะ
ผมเคยเจอคุณป๊อปนั่งรอขึ้นเครื่องที่สนามบินเมื่อหลายปีมาแล้วแต่ไม่กล้าเข้าไปทักถ้าผมเข้าไปทักคุณป๊อปในวันนั้นวันนี้นายกจะเป็นคนนี้ไหมครับ
โอ้โห อันนี้ผมคำนวณก่อนนะถ้าคุณเข้ามาทักผมในวันนั้น แล้วเราได้มีโอกาสพูดคุยกันนายกของเราก็ยังจะไม่เปลี่ยนแปลง7 ปีนะครับกระบวนการทำให้เขาจะต้องจากพวกเราไปเนี่ยหลายกระบวนการเหลือเกินเขายังอยู่เหมือนขี้หนืดโถ แต่ไม่แน่ถ้าสมมุติว่าเราออนตอนนี้นายกไปแล้วเนี่ยแสดงว่าคำถามของคุณมีผลต่อการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับ
สุดยอดถ้าชาติหน้ามีจริงพี่อยากเกิดเป็นอะไรเพราะอะไรคะหรืออยากเกิดไหมคะ
นั่นดินี่คือคำถามที่ดีนะว่าชาติหน้ามีจริงผมอยากเกิดหรือเปล่าปีที่เราอยู่ตอนนี้เนี่ยยังโอ้โห อุตส่าห์บากบั่นใช้ชีวิตกันอย่างลำบากลำเค็ญ
ถ้าพี่เกิดมาแล้วเจอรัฐบาลชุดเดิม อันนี้เขา
มึงยังอยู่อีกเหรอ
ไม่ได้ถามนะน้อง
มึงยังไม่ไปอีกเหรอกูไปจนกูเกิดใหม่แล้วลุงมึงยังอยู่อีกเหรอ พี่ชอบเสียตังค์กับอะไรมากที่สุดคะจากคุณอะไรนะ
โอ๊ย ไม่อ่าน
คุณ ชาไซโซฟา
เดี๋ยวขึ้นให้ดีกว่า
คุณชาไซโซฟาจริงๆพี่เป็นคนจับจ่ายใช้สอยน้อยนะถ้าเสียตังค์กับอะไรเยอะที่สุดคือบ้านอยู่แล้วเป็นสถานที่เราชอบอะที่มันมี พื้นที่ที่เป็นสำหรับเราที่สุดตอนนี้ผมกำลังทำบ้านที่ชะอำอีกหลังหนึ่งไม่รู้ว่าวันไหนที่เราสามารถเดินทางได้เดี๋ยววันไหนไปถ่ายให้ดูนะครับบอกแว่ตอนนี้โอ้โหเดี๋ยว มาแล้วฮะ ตอนนี้พี่ป๊อปมีเมียกี่คนคะขอบคุณสำหรับคำตอบนะคะอย่าด่ากันนะ ยิ่งขอบคุณสำหรับคำถามให้ผมได้มีโอกาสชี้แจงนะครับความบริสุทธิ์ของผมว่าตอนนี้ผมมีภรรยา1คนนะครับแล้วก็ไม่มีความสัมพันธ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับในวัย40ตรงนี้นะครับขอบอกว่าความรักในแบบความ stable แบบนี้เป็นสิ่งที่เรารู้สึกดีกับมันแล้วอะ
วอกแวก
คุณ17 __ __ __ 1995 เรื่องน่าอายที่สุดของพี่ป๊อปคืออะไร คือนึกตอนนี้มันมีเรื่องหนึ่งที่เข้ามาคอนเสิร์ต Seven Devo ผมเจอว่านธนกฤตเจอออฟปองศักดิ์
ตอนที่เราโปรโมทนะครับเพื่อจะขายบัตรนะครับบอกว่าเป็นคอนเสิร์ตของการรวมตัวกันของเพื่อนรัก3คน
ครับ ผิดแล้วล่ะครับอย่างผมกับมันเนี่ยเป็นสิ่งมีชีวิตร่วมจักรวาลเดียวกันยังดูสนิทไปเลย
เจอพี่ก้องก้องนูโวโหและอีกหลายคนเลยที่เป็นแบบระดับแนวหน้าของประเทศอะแบบซีนเปิดมันจะเป็น cinematic เลยเป็นแบบดนตรีใหญ่ๆร้องเพลง Imagine แล้วไฟ Follow มันจะจับตอนลิฟต์ขึ้นจับพัวพัวพัวและลิฟต์ผมอะมันพัง ไม่ได้พังเพราะผมด้วยพังกันเอง จังหวะของผมคือไฟ Follow ทิ้งไว้ที่เวทีไม่มีใครเลยไม่มีใครอยู่ตรงนั้นมีผมต้องเดินเข้าแล้วคนก็แบบหันมาขำกันแบบไอ้มึงอ้วนมึงลิฟต์เสียไงล่ะโธ่เอ้ย เดินเข้า ในช่วงที่ต้องอยู่บ้านแล้วเล่นเกมเยอะๆแบบนี้พี่ป๊อปคิดว่าพี่ถนัดเกมแนวไหนและไม่ถนัดเกมแนวไหนที่สุดครับน้องได้ดู VLOGแว่กหรือเปล่าฮะ VLOGแว่กอันแรกพี่แบบพี่คอมตัวพี่140,000น้องพี่ต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อนเพราะนั้นเนี่ยพี่คือเกมเมอร์ตัวยงตัวสำคัญซึ่งคอม140,000นั้นยังไม่ได้โหลดเกมอะไรลงไปเลย บางทีพี่เข้าไปเปิดเล่นนะแล้วก็นั่งพินิจพิจารณาความสวยงามของไฟความอะไรเงี้ยพอลงไปเล่นจริงๆแล้วอะเล่นไม่ได้เลยเกมที่พี่ชอบที่สุด Days Gone เนี่ยคือที่หนึ่งของพี่เล่นไป2รอบแล้วรู้สึกมีความสุขสนุกมากมันจะมี Easy มี Hard ใช่ไหมพี่จะเลือกโหมดที่เป็นโหมดแบบก่อนถึง Easy เขาจะเขียนว่าโหมดแบบชื่นชมเนื้อเรื่อง จริงอยู่ฉากนั้นจนแบบเมียถามว่าเกมเนี้ยมันมีอยู่ฉากเดียวเหรอ มีคนถามคุณธนกรทำไมเชียร์ลิเวอร์สำหรับพี่ครั้งแรกที่รู้จักลิเวอร์พูลคือติดรถแม่มาที่กรุงเทพมาที่เซ็นทรัลลาดพร้าวร้านชื่อร้าน Star Soccer เปิดไปเจอคนหนึ่งนี่คือคนที่ทำผมชอบลิเวอร์พูลเลยนั่นคือเดวิดเจมส์เป็นโกลิเวอร์พูลที่แบบ มันยืนแล้วชุดตอนนั้นชุดลิเวอร์พูลตอนนั้นมันสวยอะช่วงนั้นเป็นช่วง loser เพราะว่าแมนยูเนี่ยเขาจะมารุนแรงมากตอนแรกก็แบบยี่กูเชียร์ผิดทีมวะกูดูทีไรแม่งแพ้ตลอดเลยพอตั้งใจจะเชียร์ไปแล้วมันแบบมันเกิดเป็นรักอะคือดูลิเวอร์พูลอะเอาจริงนะดูแบบมีความสุขอะมันเพิ่งเป็นระยะหลังๆนะระยะกลางๆนี่คือโอ้โห กระท่อนกระแท่นเหมือนแบบเหมือนอยู่ถนนกันดารเหมือนกันอะเพราะฉะนั้นวันที่ลิเวอร์พูลได้แชมป์เนี่ยเป็นวันที่แบบหันไปมองตากันสำหรับคนที่เชียร์มาแบบ20-30 ปีแล้วรู้สึกว่า กูเข้าใจมึงนะแบบเหมือนอยากกุมมือ
มีคนถามถึง PONGKOOL 24เลยค่ะว่าเลข24หมายความว่าไง
คำว่าปองกูลก่อนเป็นชื่อที่พ่อและแม่เป็นคนตั้งเป็นการผสมระหว่างชื่อพ่อและชื่อแม่ในรูปแบบที่ผมประหลาดเหมือนกันนะพ่อผมชื่อประมูลแม่ชื่อกองทอง
ปอปลา
ปอปาแล้วก็สระอูแล้วก็ลอลิงแล้วก็กองทองออ่างงองูแล้วก็กอไก่ของแม่
ลอลิง ลอลิง อ่า
เหมือนพ่อเนี่ยอบอุ้มข้างนอกแม่อยู่ข้างในนี่คือที่มาของชื่อผมพี่จะสมัครอีเมลอะไรกันแล้วแต่มันจะมีชื่อพี่อยู่อย่างแรกเลยคือพี่ไม่ต้องไป ปองกูล
ดอท
underscore อะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องเลยพี่ใช้คำว่าปองกูลได้ทุกอย่างแล้ว24มายังไงอยู่ดีๆมันก็เข้ามาเป็นเลขที่ผูกพันของพี่ตั้งแต่บ้านเลขที่ของพี่ที่เป็นบ้านเลขที่เก่าเนี่ยเป็นบ้านเลขที่24เรารู้สึกว่าเป็นบ้านที่เราอยู่แล้วมันมีความสุขความอบอุ่นแล้วก็มันเกื้อกูลทีเนี้ยพอเราเริ่มมีรถเนี่ยเราก็เลยเอาทะเบียนที่มันบวกกันได้24อยากให้มันแบบเป็น24 24ไปหมดทุกอย่างเพราะเรารู้สึกว่าเป็นเลขที่เหมือน lucky number สำหรับเราก็เลยตั้งปองกูล24นะครับ คุณปาจรีชนธนนท์นะครับถามว่าคนที่ใช้คำว่านะจ๊ะกับนะขะคำไหนน่าโมโหที่สุดผมว่าคนที่ใช้คำว่านะขะเนี่ยเขาอาจจะแค่ผันวรรณยุกต์ผิดแต่คนที่ใช้คำว่านะจ๊ะให้เป็นคำหยาบได้คุณเข้าใจผิดนะครับในการใช้ชีวิตของคุณโดยตลอดมานะจ๊ะพ่อมึงสี ปรับปรุงตัวด้วยนะครับ พี่ป๊อปใครเป็นคนคิดชื่อรายการ VLOGแว่กคะทำไมต้อง VLOGแว่กชื่อนี้เป็นชื่อที่คุณเลขาผมเป็นคนคิดเหมือนเราไป Big Mountain
ยังไม่รู้ไงวอกแวกยังไง
ลอง
วอกแวก
คือตอนแรกรายการเราเปลี่ยนชื่อไปเรื่อยๆตั้งแต่ตอนที่เราไปถ่าย vlog แบบถ้าคุณดูใน playlist เนี่ยเขาจะขึ้นว่า playlist รวมดาวคือมันไม่มีชื่อจนแบบเขาพูดแบบวอกแวกมาผมก็รู้สึกมันดูวอกแวกดีอะเวลาแบบเราทำอะไรไม่ค่อยมีสมาธิอะแล้วก็ จัดมา
ขอความรู้สึกของการที่กล้องตัดเป็นรอบที่30หน่อยค่ะ
เหนื่อยใจเหลือเกินครับ เนี่ยแล้วเดี๋ยวเขาก็จะไปบูลลี่เราว่าแบบถ่ายเทปแรกไปแล้วไม่ได้อัดเสียงแล้วไม่ได้ถ่ายภาพเนี่ย
พี่คะตอนนี้ฝั่งเลขาแคมอะค่ะเขากำลังแบบมองเราอยู่นะคะว่า
ไปทำให้กล้องตัวเองไม่สั่น
<laughs>
นอกจากที่เป็นคำถามจากทางบ้านแล้วเนี่ยผมก็มีคำถามที่เพื่อนๆศิลปินเนี่ยเขาฝากถามมาด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราไปพูดคุยกัน
ถ้าให้พี่ป๊อปนะคะ เลือกเล่นละครหนึ่งเรื่องจะเล่นเป็นพระเอกเนี่ยพระเอกในวงการนะจะเลือกเป็นใคร ส่วนนางเอกจะเลือกเป็นใครคะ
คือพระเอกเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยกูเอาตัวกูเองอยู่แล้วถ้ากูเลือกได้นะตอนนี้นางเอกต้องเป็นแบบ
คาริสา
no no ถ้าฉันเลือกได้จะเอามันมาทำไมไทยกับเกาหลีนางเอกคือน้องเจนนี่แบ็คพิงค์ยายตัวร้ายกับนาย ขี้ข้อ เทคที่ 11 <laughs> ทำเองนี่มันปัญหายุ่งยากมากเลยฮะอยู่ดีๆมันก็กล้องก็ตัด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 โคตรบ่อยอ่ะ แต่ไม่เป็นไรเพื่อท่านผู้ชมท่านผู้ฟังนะครับในช่วงเวลานี้
กำลังจะส่งทั้งน้ำพริกหนุ่มส่งไส้อั่วเนี่ยจากแบรนด์นิฟูกู๊ดพอดีก็เลยคิดได้ว่าน้ำพริกหนุ่มเนี่ย เป็นคำถามให้พี่ป๊อปดีกว่าว่า พี่ป๊อปเคยแตกเนื้อหนุ่มครั้งแรกเมื่อไหร่ หมายถึงแบบกลายเป็นชายชาตรีแบบครั้งแรกรู้สึกว่าเป็นชายเต็มตัวครั้งแรกเมื่อไหร่ครับ อุ้ยจะแตกแล้วนะ โอ้โหไม่เห็นน้ำพริกหนุ่มเกือบแตก
กูขอคำถามกูไม่ได้ให้มึงมาขายของไอ้เป๊กเปรมเข้าใจเรื่องนี้แค่ไหนคำถามก็อ้อมแอมไปอ้อมแอมมาอ้อมยิ้มยิ้มยิ้ม คำถามมันคือพี่แม่งอโบจบะผู้หญิงครั้งแรกเนี่ยเมื่อไหร่นั่นคือสิ่งที่มันจะถามถ้าถามงี้ก็ตอบได้มีแฟนช่วงประมาณครั้งแรกคือประมาณแบบช่วงปี2ก็ประมาณอายุ19 20อโบจมะกันครั้งแรกก็คือประมาณนั้นแหละตอบง่ายๆอย่าไปทำให้มันยุ่งยากเรื่องโดเอ้ย
ปีสองก็ถือว่านานเหมือนกันนะคะพี่ไม่น้องอ้างอิงจากแบบว่า
เดี๋ยว ปี2นานเหมือนกันนะครับพี่เนี่ย คือผมสามารถใช้สิทธิ์ถามต่อได้ไหม
ไม่ได้เพราะว่านี่คือ Q&A PopPongkool ค่ะ
เดี๋ยวให้คนคอมเมนต์ว่าเดี๋ยวผมทำ Q&A เลขาผมเห็นบางอย่างที่มันเกิดขึ้นในคำถามเมื่อกี้เนี่ยแววตาคุณแบบมีบูลลี่ผมนิดๆเหรอ อันนี้คือ Q&A PopPongkool ครับคนต่อไปคือโอ้โหคุณไปขอพี่คิมเหรอปากแรกนะปากแรกที่ขึ้นมาเนี่ยด่ากูชัวร์กูเห็นแล้วคือเห็นปะ ด่ากูแน่นอน
เห็นสนิทกันเนอะ ป๊อปกับโอ๊ตถามว่า ถ้าป๊อปได้เข้าสิงร่างโอ๊ต1 วันเป็นโอ๊ต ป๊อปจะทำอะไรที่มันชิบหายไวป่วงให้โอ๊ตบ้างหรือทำสิ่งดีๆให้โอ๊ตบ้างอะไรคะ
โอ้ ถ้าถามว่าผมเข้าไปอยู่ในร่างไอโอ๊ตทำอะไรได้บ้างคือผมไม่ต้องทำอะไรแล้วคือทุกวันนี้ชีวิตชิบหายพอแล้วไอโอ๊ตเนี่ยเข้าไปสิงร่างไอโอ๊ตได้1วันแล้วสิ่งที่ผมจะทำอย่างแรกนะผมจะเปิดหำดูก่อนเลยว่าตำนานอย่างที่เขาบอกจริงไหม
สรุปแล้วปราโมท56จริงหรือเปล่า
ไม่จริง ชาวเน็ต
อีโอ๊ตพูดอีโอ๊ต
กูไม่ได้ใหญ่พี่เคยเห็นหมูยอป่ะหมูยอต่างจังหวัดอ่ะ
แท่งใหญ่ๆ
ที่ห่อใบตองเป็นแท่งๆอ่ะ
เออ เออ
เนี่ย
แล้ว
จริงหรือไม่ที่พาสปอร์ตมึงคือประเทศคองโก คือคองโก้ยังไหมอย่างที่เขาบอกกันในที่แบบว่าหูกระบอกน้ำอย่างเงี้ยแล้วผมจะเอามาบอกทุกคนเลยว่าทุกคนมันไม่ใช่หำมันคือหำ
พี่สแตม
VLOGแว่ก สแตม
สวัสดีครับป๊อปคำถามนี้จะไม่ถามก็ไม่ได้นะครับ
สวัสดีครับ
อยากถามป๊อปว่าตอนที่ป๊อปเล่น Street Fighter นะครับ ป๊อปใช้ตัวอะไรนะครับ ถนัดที่สุดนะครับ ขอเหตุผลด้วยนะครับ
จริงแล้ว Street Fighter ผมเนี่ยเป็นตัวกระจอกมากเวลาที่ผมเล่นแบบเล่นทีไรผมก็ไม่เคยชนะเขาเลยตัวที่ผมใช้บ่อยที่สุดคือดาวซิมเพราะว่ามันยิงไกลได้มันแบบต่อยไกลได้เวลาเราเข้าไปใกล้เราชอบโดนอ่ะแต่ว่าผมก็ไม่เคยชนะเหมือนกันนะ พระเจ้า
ผมรู้สึกดีใจมากนะครับ ที่ถูกรับเลือกให้เป็นคนที่มีโอกาสได้ถาม Q&A กับคุณป๊อปปองกูลนะฮะ ผมอยากจะถามพี่ว่าถ้าเกิดว่าพี่เนี่ยต้องกินอาหารอย่างเดียวเป็นเวลา1 อาทิตย์ พี่จะกินอะไรครับ
เสียงนกบ้านเขามันดังเหมือนกันนะ เสียงนกจิ้ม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 คืออันนี้เป็นคำถามที่ง่ายมากสำหรับผมว่าคือผมเป็นคนไม่สรรหากินอยู่แล้วคุณ ทำหนึ่งอาทิตย์แล้วทำหม้อใหญ่ทิ้งไว้เนี่ยจบเลยเป็นต้มหรือผัดกะเพราทั้งอาทิตย์อย่างเงี้ยได้เป็นเรื่องปกติของผมแล้วผมรู้สึกว่ามีความสุขกับมันด้วยจริงๆแล้วอ่ะผมจะบอกว่าความเบื่อมันถูกสร้างมาให้เป็นเกราะป้องกันในการใช้ชีวิตสมมุติว่าคุณไม่เบื่อนะคุณกินกะเพราทั้งอาทิตย์มันจะมีสารตกค้างสมมุติมันมีสารอะเฟโซฟรี แล้วคุณจะกินเอสเฟโซฟรีเนี่ยทั้งอาทิตย์เนี่ยมันทำให้คุณเกิดสารพิษสะสมได้มันเป็นเรื่องที่ดีนะที่คุณสามารถเบื่อในสิ่งนั้นได้คุณเผือกพงศธร
สวัสดีครับพี่ป๊อปปองกูลครับ
ลูกหลับเชื่อ
ยินดีด้วยสำหรับคลิป Q&A นี้นะครับ
ยินดีเลยกู Q&A กูไม่ได้รางวัลนาฏราช
สำหรับคำถามที่จะถามพี่ป๊อปนะครับนั่นก็คือ ทราบว่าพี่ป๊อปเป็นคนที่ชอบดูหนังนะครับผลงานการแสดงของผมครับเผือกพงศธรจงวิลาส
มึงก็คนเป็นไหน
เรื่องที่พี่ป๊อปชอบมากที่สุด คือเรื่องอะไรครับแล้วก็เหตุผลเพราะอะไร แล้วก็จงวิเคราะห์การแสดงนั้นในเชิงทฤษฎีอย่างละเอียดครับขอบคุณครับ
สาระอีก
คือมึงเป็นคนประเภทไหนมึงถามคำถามเกี่ยวกับตัวมึงเองให้กูสรรเสริญเยินยอมึงนะเผื่อพงศธรนี่คือบุคลากรที่ตอนนั้นผมทำงานกับเขาตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่หนังพี่มากกำลังดังเนี่ยแล้วเขาแบบบังคับให้พวกผมเรียกเขาว่าเผือกพันล้าน
โอ้อวดตัวเองมาก
โอ้โอตัวเองเขาเคยแสดงงานร่วมกับผมนะผมเคยถ่ายหมวดโอภาสด้วยกันผมเคยถ่าย ATM เอรักเอเรอร์ด้วยกันแต่ว่าผมจะขอไม่พูดถึง2อันนี้ผมจะขอพูดถึงอันที่ผมประทับใจเขามากและเป็นอันที่ผมแบบรู้สึกว่าเอ้ยไอ้นี่เจ๋งเป็นโฆษณาหนึ่งทั้งการแสดงนั้นพูดอยู่ dialogue เดียวพูดถึงเพลงของผมด้วยเขาพูดคำว่า ไป ไปคุณนึกออกว่าเดี๋ยวผม insert ให้ดู
โครงการที่ชลบุรีเป็นไงบ้าง
กำไรลดลง 50% ครับ
และอาจจะต้องมีการปลดพนักงานอีกหลายร้อยคน
ปล่อยดีแป๊ว
เรื่องทั้งหมดนะ ผมล้อเล่น
ผมก็พูดเล่น
อันนี้คือสไตล์แบบเรียบแต่โก้โง่แต่ใช่ ไม่ต้องอะไรเยอะเท่โอเคคนต่อไป
สวัสดีครับ ยินดีไปกับ 100,000 sub เลยนะทำแป๊บเดียวเลยนะ
วะ
คำถามเนี่ย Q&A ครั้งแรกของพี่ป๊อปใช่ไหม
Yes sir
ถามได้กี่อัน
อันเดียว
ขอสองได้ไหมเพราะว่าฟิล์มฝากหนึ่งคำถาม
นี่ไง เนี่ยคนโตมาไม่ดี
เอาข้อแรกก่อนนะของผมเองชวนกันมาตั้งนานไอโอ๊ตก็ชวนผมก็ชวนใครก็ชวนบอกว่าพี่ป๊อปทำช่องสิทำของตัวเองสิไม่ยอมทำไม่นู่นไม่นี่พี่ทำคนเดียวพูดคนเดียวไม่คล่องไม่เก่งทำไมถึงตกลงปลงใจตัดสินใจมาทำช่องของตัวเองอันนี้แล้วมันก็สำเร็จขนาดนี้ได้ยังไง
มาถามเป็นคนดีมากเลย
นะ ทำไมถึงตัดสินใจทำช่องนี้นี่ผมไม่เคยรู้เลยนะผมไม่เคยรู้เลยผมถามหนึ่งคำถามทำไมคุณถึงตัดสินใจทำช่องนี้
ย้ำจังเลย
สอง
3-4 รอบ
อันนี้ฟิล์มฝากมาถามนะ น้อง Prim เลขาของพี่ป๊อปเริ่มเถียงพี่ป๊อปบ้างแล้วหรือยัง
อาน่าคำถามแรกก่อนนะครับทำไมถึงเริ่มทำช่องนี้อันนี้ผมต้องบอกอย่างนี้นะว่าผมพูดกับเพื่อนอยู่ตลอดผมไม่อยากเป็นยูทูบเบอร์เป็นยูทูบเบอร์แล้วมันเจ็บปวดมันอยู่กับการตอบรับตลอดเวลาสมมุติผมลงคลิปไปอย่างเงี้ยคนสามารถคอมเมนต์ได้เลยไม่ชอบรำคาญมึงกระจอกมึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันตอบรับเร็วมากแล้วเราก็รู้สึกว่าเป็นยูทูบเบอร์มันต้องหมุนหมุนหมุนตลอดเวลาเรื่องราวนี้ถูกต้องทำต่อเรื่องราวนี้ไม่ถูกปรับเปลี่ยนยังไงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนแบบนั้นทำ YouTube เนี่ยครั้งแรกเลยคือผมอยากทำเพื่อให้คนที่ดูไลฟ์เราอะใน Facebook เนี่ยสามารถดูได้ง่ายขึ้น YouTube มันสามารถดูขึ้นจอทีวีดูอะไรได้จริงๆจุดเริ่มต้นสำคัญเนี่ยก็มาจาก Prim เลยเพราะว่า Prim เนี่ยเข้าใจในระบบ YouTube ในการถ่ายในการตัดอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวน้องจะขึ้นรูปสวยๆของน้อง insert ขึ้นมา
ซึ่ง คนงงอันนี้คนงงเอ๊ะนี่ใครคะอันที่สองเป็นคำถามที่ดีมากผมเชื่อว่าอันนี้ไม่ใช่คำถามที่ เขาจะถามเราคือเขาจะถามเพื่อสะท้อนกลับไปที่คุณเลขาแคมนะคุณฟิล์มว่า เมื่อไหร่มึงจะเลิกเถียงเจ้านายกินกาแฟอย่างเงี้ยสมมุติผมบอกว่าผมเอาลาเต้ปิมก็โอเคปิมสั่งลาเต้แต่ถ้าเป็นชีวิตของเลขาแคมแล้วก็คุณว่านธนกฤตเอาลาเต้ทำไมอ่ะทำไมพี่ต้องเอาลาเต้อ่ะมันดียังไงว่านธนกฤตไม่คือพี่ต้องการลาเต้ไม่ พี่ฟังหนูก่อนเนี่ย เถียงทำไมถ้าเลขาไม่ใช่คนนี้ผมก็นึกไม่ออกว่าใครที่จะรับมือว่านธนกฤตได้เหมือนกันคือถ้าคนไม่เถียงเลยอยู่ว่านธนกฤตก็ไม่ได้เพราะเขาจะแบบเป็นคนที่จูงใจเก่งถ้าคุณไม่เถียงเลยคุณจะแบบคุณจะหลงแล้วคุณจะไปหลงอยู่ในป่าหิมพานต์
วอกแวก
คุณมิสอาริสารานะครับ Congrats on hitting 100K ค่ะแล้วก็ Happy Birthday ย้อนหลังด้วยเป็นการเฉลิมฉลองแสน sub แล้วก็ 40 ปีของป๊อปปองกูลอยากถามว่าตั้งแต่ปี 2524 ถึง 2564 ปีพศไหนจัดเป็นปีที่ดีที่สุดและปีพศไหนจัดเป็นปีที่แย่ที่สุดเพราะอะไรจริงๆเป็นคำถามที่น่าสนใจนะอันนี้ตอบแบบไม่ได้เกี่ยวกับโควิดนะเกี่ยวกับส่วนตัวผมเองนะผมชอบตัวเองในปีนี้กับปีที่แล้วมากเรารู้สึกว่าเราเป็น มนุษย์อ่ะเขาเรียกอะไรรู้สึก respect ตัวเองขึ้นได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆนะได้เริ่มทำ YouTube จริงๆงานเพลงก็ได้มีโอกาสอัปเกรดตัวเองเข้าไปอยู่ทำเบื้องหลังขึ้นมาเพิ่มเป็น ผู้ใหญ่ขึ้นเวลาพูดอะไรทีมงานก็ get ว่าจริงๆแล้วไอเดียของเรามันก็เพื่องานมากขึ้นส่วนถ้าถามว่าปีที่แย่ที่สุดเอาแบบส่วนตัวนะผมรู้สึกว่าปีที่รู้ว่าพ่อเป็นมะเร็งอันนั้นคือปีที่แบบ dark มากตัวเราเองก็มีปัญหาส่วนตัวอยู่แล้วในเรื่องความสัมพันธ์อะไรของเราอะไรเงี้ยพอพ่อเป็นมะเร็งเนี่ยทำให้เรารู้ว่าเราอะใช้ชีวิตอยู่กับเขาน้อยมากเรารู้สึกว่าเรา balance ชีวิตการทำงานไม่ดีในช่วงเวลานั้นนะในช่วงเวลาที่เราได้อยู่กับพ่อเยอะที่สุดนะก็เป็นช่วงเวลาที่เขาอยู่โรงพยาบาลในระยะสุดท้ายแล้วมันเลยกลายเป็นว่า ความทรงจำที่ถูกฝังแน่นที่สุดอะเวลานึกถึงพ่อมันจะเป็นความทรงจำที่เรานึกถึงโรงพยาบาล แล้วก็สภาพพ่อที่เป็นแบบนั้นเพราะฉะนั้นใครที่มีพ่ออยู่มีครอบครัวที่ดูแลตั้งแต่เวลาที่มันยังมีความสุขด้วยกันร่วมกันได้นะเวลาที่คุณแบบหลับตานึกถึงเขาอะมันจะได้นึกถึงช่วงเวลาที่มันดีๆภาพเขาในหัวเราที่ดีๆนะครับตอนที่เจอข่าวหนักๆพี่มีวิธีฮีลตัวเองยังไงคะถึงทำให้ผ่านช่วงนั้นมาได้รับมือกับปัญหายังไงคะโดยส่วนตัวนะอันนี้เป็นเรื่องที่คุยกันแบบ ซินเซียเลยว่าตอนที่จบเรื่องนั้นเนี่ยผมไม่ได้ห่วงเรื่องโซเชียลมีเดียคุณจะด่าคุณจะอะไรก็แล้วแต่สิ่งที่ผมทำอย่างเร็วที่สุดคือการเข้าไป หาครอบครัวทั้งสองครอบครัวแก้ไขมันจากจุดนั้นก่อนเพราะผมรู้สึกเป็นจุดที่สำคัญที่สุดและต้องแก้ไขมันอย่างจริงใจหลังจากนั้นน่ะมันไม่ได้ผ่านไปอย่างรวดเร็วนะมันใช้เวลาแบบ6เดือน7เดือน8เดือนเป็นปีกว่าที่ทุกอย่างมันจะกลับมาใกล้เคียงสภาพปกติเรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญส่วนเรื่องราวข้างนอกเนี่ยคนจะมองเรื่องนี้มันยังไงเนี่ยผมมองว่าสุดท้ายผมไม่สามารถทำอะไรกับสิ่งนั้นได้ถ้าโดยคำถามนี้มาเนี่ยผมจำเป็นที่ผมจะต้องขอบคุณนะครับทั้งครอบครัวของภรรยาของผมและครอบครัวของโบด้วยที่ให้โอกาสผมในการที่ผมได้มีโอกาสแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นแม้มันจะไม่ได้ทำให้ทุกอย่างกลับไป 100% เหมือนเดิมแต่ว่าเรายังรู้สึกดีเวลาเจอครอบครัวของเขาหรือว่าเจอครอบครัวของภรรยา นะครับอันนี้ก็เป็นคำถามยาวๆอีกเหมือนกันนะครับจากคุณเพ็ญนภา อัฐแมง อุทมาพี่ป๊อปมีวิธีจัดการความรู้สึกตัวเองในช่วงเวลาที่ยากลำบากแบบนี้ยังไงคะคือดูข่าวแล้วหดหู่ในขณะที่ช่วงเวลาแบบนี้มีความรู้สึกว่าเราลำบากแล้วแต่หันไปก็มีคนลำบากกว่าเราอีกเยอะเก็บมาคิดจิตก็ตกไปอีกคือคำถามมาดูจริงจังค่ะแต่ว่าก็อยากรู้ว่าคนที่สร้างความสุขให้กับคนอื่นแบบพี่เขาเยียวยาหัวใจตัวเองแบบไหนกันนะผมเชื่อว่าในช่วงเวลานี้เนี่ยทุกคนห่อเหี่ยวหมดแหละถามว่าผม ในฐานะที่เป็นคนดูตลกโปกฮาเนี่ยผมรู้สึกกับมันยังไงผมก็หดหู่นะเราเห็นคนที่ตั้งใจเต็มที่ทำเต็มที่แล้วเขาก็ไม่ประสบความสำเร็จไม่ใช่เพราะเขาด้วยอ่ะมันเป็นเพราะปัจจัยหลายๆสิ่งหลายๆอย่างผมเห็นหลานผมเนี่ยตกงานออกมาทำปูดองมันตั้งใจเต็มที่ทำให้ออกมาอร่อยที่สุดแต่สุดท้ายวันที่มันโพสต์ขายเป็นวันที่คัตเตอร์ สมุทรสาครเกิดพอดีผมก็ได้บอกหลานผมว่าเฟิร์นทำทุกอย่าง perfect แล้วปัจจัยภายนอกมันมีผลกับเราจริงๆเพราะฉะนั้นเนี่ยขอให้เก็บความตั้งใจนี้และใช้มันในเวลาที่ควรหลายคนที่เรียนจบมามีความฝันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำแต่ว่าในช่วง2ปีนี้มันถูก freeze ไว้เนี่ยเป็นกำลังใจให้นะทุกคนรู้ว่าเป็นคำที่ได้ยินบ่อยและถูกพูดบ่อยในช่วงนี้แต่ถ้ามันไม่มีคำพูดเหล่านี้จริงๆอ่ะมันก็ดูห่อเหี่ยวเกินไปนะขอให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านในเมืองมันได้ยินแล้วกัน นะ
จาก Facebook ค่ะ ชื่อคุณอานิรุธอยากทราบว่าตอนที่จบ The Voice แล้วทำไมพี่ถึงรับโจอี้มาดูแล เพราะอะไรครับ
<laughs> คุณถามเหมือนผมไปเจอแมวข้างถนนหรือหมาข้างถนนแล้วผมแบบรู้สึกยังไงที่ผมไปเจอ
รับมา
ไอ้ตัวเนี้ยแล้วผมก็รับมันมา ผมจะเคลียร์อย่างนี้ก่อนนะผม ไม่ได้เป็นคนรับโจอี้มามันมาเอง <laughs> ด้วยความที่ผมว่าอย่างแรกคือมันไม่มีบ้านในกรุงเทพเวลามันไปไหนเนี่ยพี่แบงก์ก็จะเป็นคนแบบเอ็นดูด้วยความที่แบบไอ้โจอี้เสีย ค่าแท็กซี่วันละ200บาท300บาทเนี่ยไอ้แบงก์ก็เลยแบบเป็นอ่ะเดี๋ยวพี่ไปส่งเสร็จ งั้นวันนี้มึงไม่ต้องกลับอ่ะมึงมานอนบ้านกูเนี่ย คือคนที่รับเลี้ยงไอ้โจอี้จริงๆคือไอ้แบงค์ รับเลี้ยงถึงขนาดอะไรครับทุกคนคุณไปดูตอนนี้ชื่อโจอี้เปลี่ยนใช่ไหม จากกิ๊ดขำจิ๊ดเนี่ย
นายจักรกฤษ คำจิตนะครับ
ตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อไปแล้วนะเขาชื่อโจอี้ภูวสิทธิ์นั่นคือคุณแบงค์พาไปเปลี่ยนและที่สำคัญคือนามสกุลไอ้แบงค์ คือกูแบบฮะมึงพาไปอยู่บ้านมึงเปลี่ยนโจอี้เป็นนามสกุล ไม่ใช่ผัวเมียก็คือลูกแหละ แล้วก็ถามว่าอะไรนะ
อยากทราบความรู้สึกของพี่ที่ตอนนี้โจอี้ประสบความสำเร็จในขั้นหนึ่งแล้วอะไร
อ๋อ ผมไม่เคยสงสัยในความสามารถมันนะใน The Voice หลายคนผมก็รู้สึกแบบนั้นกับน้องนะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้โจอี้ประสบความสำเร็จอ่ะคือปัจจัยรอบด้านของมันด้วยหนึ่งคือไอ้แบงค์มันเต็มที่และตั้งใจกับโจอี้จริงๆสองคือตัวมันเองแข็งแกร่งแล้วมันแบบมันมีความสามารถจริงๆอ่ะสามคือ ก็ต้องยอมรับว่า GMM Grammy ทำมันได้อย่างที่เราคาดหวังอ่ะผมรู้สึกว่ามีความสุขที่เรา เห็นทุกคนเอ็นดูมันแล้วทำมันได้อย่างที่เขาทุกคนตั้งใจนะครับ VLOGแว่ก ตอนนี้ Q&A ของป๊อบปองกูลก็จบมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะประกาศรายชื่อนะครับในคอมเมนต์ในคลิปนี้นะครับแล้วก็คุณติดต่อเข้ามาเดี๋ยวเราจะบอกให้ว่าติดต่อมาทางไหนนะครับแล้วก็คุณจะได้รับเสื้อ not for sale นะครับถ้าเป็นเมืองนอกเขาจะมองว่าอันนี้คือ Family and Friends เก็บไว้ให้ดีนะครับเพราะว่าเราไม่ทำขายแน่นอนแล้วก็เป็นทำ limited edition สำหรับคนที่ยังไม่ได้เสื้อไปจากการตอบคำถาม Q&A เนี่ยไม่ต้องเสียใจไปนะครับเพราะว่าใต้คอมเมนต์นี้เดี๋ยวผมจะสุ่มแจกคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะครับทุกคนเจอกันครับบอกแว่
วอกแวก